สำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นการดูดวงของ ท่านท่านหนึ่งนะครับที่ทำงานในหน่วยงานราชการนะครับ ก็มาดูดวงกับผม ดูจากพื้นดวงแล้วเนี่ย ในพื้นดวงนะครับมีดาว ที่ดีอยู่ในดวงนะครับ ก็ มีดาวอะไรบ้างดาวที่ดีนะครับ จุดแรกเลยก็คือ คุณมี เมษพฤหัส ถึงอาทิตย์นะครับก็ มีโชคลาภนะฮะก็คือมีโอกาสที่ดีๆในชีวิตนะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยไอ้ดาวตัวนี้เคยมา แล้วในอดีต ก็คือ เคยมาตอนที่คุณอายุสิบแปดปีนะครับตอนนั้นเรียนปวสอยู่ ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ย สอบราชการติดนะครับแต่คุณก็ตัดสินใจไม่เลือกเลือกเส้นทางที่จะเรียนต่อให้จบนะครับ อันนี้ก็คือดาวตัวนี้มานะครับ ดาวตัวนี้จะมาอีกครั้งหนึ่ง ก็ ประมาณเดือน เมษายนปีหนึ่งแปด ศูนย์สี่ทับศูนย์แปด ทับหนึ่งแปดนะฮะสองห้า เป็นสองศูนย์หนึ่งแปด เมษายน ปีสองพันสิบแปดนะครับ แต่ว่าที่เด่นๆนะฮะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นช่วงปลายปีสิบเจ็ดมากกว่า ประมาณช่วงปลายปี หนึ่งเจ็ด ปีนี้ปีหนึ่งห้านะครับอีกสองปี ก็จะเป็นช่วงชีวิตที่ดีนะครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันตามที่คุยกันผ่านไลน์เนี่ยคุณก็ถามว่าคุณจะได้เลื่อนขั้นเป็น ซี เก้า หรือไม่ ผมคิดว่าดาวดวงนี้เนี่ยก็หมายความถึงการได้เลื่อนขั้นด้วยนะครับ การได้เลื่อนขั้นเป็น ซี เก้า ก็ เป็นเรื่องที่โชคดีนะฮะน่าจะได้ หรือคุณก็ถามผมว่าในช่วงที่ดาวตัวนี้มาเนี่ยคุณมีดาวที่ไม่ดีมาด้วยกันก็คือคุณมีเมธฮาเดสมาด้วยเนี่ย มันจะทำให้คุณ ไม่ได้รับโอกาสจากตอนนั้นไหมเพราะว่าเมื่อตอนที่คุณอายุสิบแปดเนี่ยคุณสอบกรมที่ดินได้แล้วคุณก็ตัดสินใจไม่เลือกเพราะเลือกเรียนต่อนะครับมันก็ทำให้คุณพลาดโอกาส ผมก็จะบอกว่า ในช่วงปลายปีหนึ่งเจ็ดเนี่ย ก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามาเหมือนตอนที่คุณอายุสิบแปดเช่นกันนะครับและคุณก็เลือกทางที่ดีที่สุดแล้ว ซึ่งมันก็ดีกับชีวิตคุณอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นไม่ต้องไปเสียใจว่ามีอะไรเข้ามาดีๆแล้วคุณพลาดโอกาสเพราะว่าโอกาสที่พลาดเนี่ยมันพลาดไปเพราะว่าคุณมีสิ่งที่ดีมากกว่าโอกาสที่คุณพลาดนะครับ อันนี้นะฮะคือดาวในพื้นดวงคุณมันมีช่วงเวลาที่ดีแล้วก็มีไอ้ฮาเดสมาด้วยคือไอ้ตัวนี้มาเมื่อไหร่ไอ้ฮาเดสมาเมื่อนั้นนะครับ แต่คุณก็จะได้สิ่งที่ดีไป องศาเมื่อเท่ากันด้วยนะฮะสามร้อยหกสิบองศาเหมือนกันเลย นี่คือเรื่องหนึ่งนะครับในพื้นดวงคุณ ก็ ง่ายๆคือปลายปี สองพันสิบเจ็ด เป็นช่วงชีวิตที่ดีนะครับ รออีกแค่สองปีเองนะฮะแป๊บเดียว ต่อไปนะฮะคุณมีดาว ในพื้นดวงคุณเนี่ยคุณมีดาวพุธวันคนุสด้วยนะฮะผมไม่ได้เขียนไป สะท้อนอาทิตย์เท่ากับ พุธทับวันคนุส พุธ ทับวันคนุสนะฮะสามร้อยหกสิบองศาเลยก็คือชีวิตคุณเนี่ยไม่อยู่นิ่ง ไม่ได้อยู่กับโต๊ะไม่ได้อยู่ในห้องเล็กๆห้องเดียวแล้วไม่ได้ไปไหนมาไหนนะฮะชีวิตคุณเนี่ยมันหมายความว่าคุณมีการเคลื่อนไหวมาก มีการติดต่อคบหากับคนอื่นเกี่ยวข้องกับคนอื่น จำนวนมากแล้วก็เปลี่ยนแปลงบ่อยด้วยนะฮะคุณไม่ค่อยอยู่นิ่งนะครับ นี่คือลักษณะชีวิตของคุณนะครับ ดังนั้นโอกาสอ้วนมีน้อยเพราะว่าเดินทางบ่อยเจอคนมากนะฮะ ต่อไป ในพื้นดวงของคุณเนี่ย มีพฤหัสเนปจูน ถึงสะท้อนราหูนะฮะ ก็เป็นเรื่องของ การเข้าใจผิด การหลงผิดนะฮะ ในเรื่องของการลงทุนร่วมกับคนอื่นดังนั้นก็ ต้องระวังหน่อยเรื่อง การเข้าไปเกี่ยวข้องกับการลงทุนหรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการหลงผิดเรื่องเงินเงินทองทองที่จะนำมาซึ่งปัญหาในชีวิตของคุณเนี่ยนะครับ มันจะเข้ามาด้วยนะฮะ แต่ผมไม่ได้ดูว่าเมื่อไหร่ ลืมดูนะฮะไอ้ตัวเนี้ย ลืมดู เดี๋ยวคุยกันในไลน์แล้วกันนะฮะไอ้ตัวนี้ถ้าไอ้ตัวนี้มาก็ต้องระวังหน่อยนะครับแต่ไม่ได้ไม่ได้สำคัญมากนะฮะผมก็เลยไม่ได้ดู ไม่ได้มีบทบาทอะไรมากก็ มันแค่เพียงบอกว่าคุณจะต้องมีเรื่องของ เงินมาอยู่เหนือการตัดสินใจ นะฮะก็อาจจะทำให้อารมณ์ชั่ววูบทำให้คุณมีปัญหาได้ ต่อไปคุณมี อาทิตย์เท่ากับลัคนาเนปจูน อาทิตย์เท่ากับลัคนาเนปจูนตัวนี้ ประสบปัญหาเพราะผู้อื่นคนอื่นสร้างปัญหาให้คุณหรือคนอื่นมาหลอกลวงคุณ ปกปิดซ่อนเร้นอะไรอย่างเงี้ยนี่คือดวงของคุณนะฮะ ดังนั้นก็ มักจะเจออย่างนี้อยู่บ่อยๆในชีวิต โดยเฉพาะคุณทำงานราชการในหน่วยงานแห่งนี้ด้วยเนี่ยแน่นอนไม่มีใครเปิดเผย ทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณหรอกนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเขาเปิดเผยหมดเขาก็จะเดือดร้อนดังนั้นเขาจะไม่เปิดเผยมันก็เลยเข้าตามดวงคุณเลยว่ามักจะมีคนมาโกหกหลอกลวงคุณอยู่เรื่อยๆนะฮะ แต่ โดยทั่วๆไปเป็นอย่างนี้แต่พอถึงปีที่มันจะเกิดขึ้นมันจะแสดงอิทธิพลมาก ผมก็จะขอระบุปีเลยนะฮะโดยดูจากการย้อนอดีตไปเนี่ย ก็พบว่าในช่วงปี สองพันสิบสอง ช่วงกลางปีเป็นต้นไปนะฮะกลางปีก็คือมิถุนายนไปจนถึงตอนสิ้นปีเลยเนี่ยมิถุนาถึงธันวาปี สองพันสิบสอง เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดคุณยังสงสัยอยู่ว่าปี สองพันสิบสอง คือเท่าไหร่ ปี สองพัน ห้าสิบห้า ปีนี้ปี สองพันห้าสิบแปด นะฮะ ปี สองพันห้าสิบห้า เนี่ย สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ย คุณก็คงจะไปประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง คนอื่น เออไม่ใช่เรื่องเงินทองก็อาจจะเรื่องเงินเรื่องทองด้วยก็ได้นะแต่เป็นเป็นเรื่องของคนอื่นเนี่ยทำให้คุณได้รับความเสียหายนะฮะ ในช่วงกลางปี สองพันสิบสอง เป็นต้นไปจนถึงปลายปีนะฮะเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ไอ้ดาวตัวนี้มา คนใกล้ชิดคนรอบข้างเนี่ยมาทำให้คุณเกิดปัญหา ในชีวิตเลยนะฮะตัวนี้ลองนึกดูสิครับว่า ใช่หรือไม่ผมว่าใช่ดาวมันมาขนาดนี้ถ้าไม่ใช่แปลว่าคุณบอกเวลาผมผิด คาดเคลื่อนเกินสี่นาที เพราะว่าดาวตรงนี้มันองศาขนาดเนี้ยสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยมันพลาดยากมากเลยมันต้องเกิดขึ้นนะคุณไปนึกดูช่วงปลายปี กลางปีถึงปลายปีเนี่ยฮะสองพันห้าร้อยห้าสิบห้ามีปัญหากับผู้อื่นแน่นอน แล้วดาวดวงนี้จะมาอีกทีเมื่อไหร่ มันจะมาในช่วง กลางปี สองพันสามสิบห้าถึงปลายปี สองพันสามสิบหกมันจะมาอีกครั้งหนึ่ง มันจะเป็นเหตุการณ์คล้ายๆกับปี สองพันสิบสอง นั่นเองนะครับ ดังนั้นดูอนาคตแล้วก็ต้องระวังนะฮะรู้ไว้แล้วว่าจะมีเหตุการณ์นี้ก็ ระวังและทำใจกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเท่านั้นเอง ดูดวงไว้ก่อนก็ดีนะฮะทำใจไว้ได้ก่อน ต่อไป ในดวงของคุณก็มีเมริเดียนถึงอังคารก็คือมีจิตใจเข้มแข็งลักษณะคุณดูไม่ค่อยอ่อนหวานเท่าไหร่นะฮะเพราะว่า คุณมีอังคารนี่เอง ดูออกจะห้าวๆแข็งๆหน่อยนะฮะก็เหมาะกับอาชีพของคุณอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เหมาะกับบุคลิกของคุณด้วยที่ทำหน่วยงานนี้ ที่ทำอาชีพในหน่วยงานแห่งนี้นะฮะ แต่ว่าไอ้ตัวอังคารเนี่ยมันมันมีผลในตอนนี้ฮะ ถ้าอังคารเข้าเมื่อไหร่เนี่ยแปลว่าคุณจะประสบปัญหาแล้ว มันมีเสาเข้ามาด้วยนะฮะ อังคารเสาจะเข้ามาตอนกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไอ้ตัวนี้ที่ผมบอกมีปัญหาเนี่ยกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ ความหมายมันก็คือเรื่องของการหยุดชะงักงานนะฮะงานไม่เดิน ออกจากงานเจ็บป่วยอะไรพวกนี้นะฮะเป็นความหมายประมาณนี้เป็นเรื่องของสิ่งที่ไม่ดี เข้ามานะฮะ ก็ระวังหน่อยแล้วกันนะครับในช่วงนี้ เก้าสิบองศา แล้วก็ในดวงคุณมีราหูเนปจูนถึงลัคนาด้วย ก็คือ ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่คุณ ถูกทอดทิ้ง ไม่สามารถหาพรรคพวกได้ มีปัญหานะฮะ ปลายปี สองพันสิบแปด ถึงต้นปี สองพันสิบเก้า ราหู นี่ ราหูเนปจูน สงสัยผมไม่ได้เขียนเขียนเลยแล้วกันนะฮะ ลัคนา อ่าอันนี้ฮะราหูเนปจูน ราหูเนปจูนเนี่ยนะฮะ มันเคย มาแล้วในอดีตนะฮะแต่ผมไม่ได้ดูว่ามาเมื่อไหร่ขี้เกียจดูมันเยอะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะฮะ ความหมายมันไม่ดีนะฮะไม่สามารถหาสมัครพรรคพวกได้นะฮะคนอื่นหนีเราไปคนอื่น ไปจากเรานะฮะเราถูกทอดทิ้งเราปล่อยให้ลอยแพอย่างเงี้ยนะฮะ ในช่วง ปลายปี สองพันสิบแปด อันเนี้ย ปลายปี สองพันสิบแปด ถึงต้น สองพันสิบเก้า ช่วงนั้นไม่ดีนะฮะก็ระวังหน่อยละกันทำอะไรอย่าคาดหวังมากนักนะฮะในช่วงนั้น แล้วก็มีช่วงวันเกิดด้วยช่วงวันเกิด ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยไอ้ดาวเนี้ยมา มันอยู่สั้นๆเลยช่วงวันเกิดดังนั้นในช่วงเวลาเนี้ยที่ผมเขียนเนี่ยนะฮะ ก็ระวังหน่อยนะฮะ ทำใจกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น แต่สิ่งที่มันดีกับคุณเนี่ย นะฮะมันคือตัวนี้ ฟังเรื่องไม่ดีไปหลายตัวแล้ว มาฟังเรื่องที่ดีบ้าง ก็คือตัวนี้ครับ สะท้อนเมริเดียนถึงเมษวันคนุส ตัวนี้หมายถึงว่าคุณเนี่ยจะมีอำนาจมากขึ้นเนี่ยตรงนี้ผมว่าคุณน่าจะหมายถึงการที่คุณได้เป็น ซี เก้า ด้วยอายุน้อยนะฮะ ตอนนี้เป็น ซี แปด อายุน้อยแล้วนะฮะอีก อีกสองปีคุณจะเป็น ซี เก้า อายุน้อยด้วยนะฮะ ก็คือดาวนี้มันหมายถึงดาวที่คุณมีอำนาจมากขึ้นกว่าเดิม แล้วมันมาประจวบเหมาะกับไอ้ตัวนี้พอดี ไอ้ตัวนี้บอกว่าจะมาปลายปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยนะครับ ไอ้ตัวนี้มันมาใกล้เคียงกันผมว่าตรงนี้แหละมันมาผนึกอำนาจกันนะฮะไอ้ตัวนี้มันบอกว่ามาปลายปี สองศูนย์หนึ่งเจ็ด แล้วก็ ไปถึงช่วงกลางปี สองศูนย์หนึ่งแปด ดังนั้นเนี่ยคุณจะได้เป็น ซี เก้า เนี่ยก็อยู่ในช่วงตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบเจ็ด เป็นต้นไป และมันจะแสดงผลไม่เกิน ปี สองพันสิบแปด เนี่ยได้แน่ ถ้าไม่ได้แล้วก็หมดโอกาสแล้ว ดังนั้นผมคิดว่าจะต้องได้นะ ต้องได้แน่เลยในช่วงนี้ ซี เก้า อายุน้อย ผมดูดวงไว้ให้แล้วนะฮะ แล้วถ้าเกิดได้จริงๆนี่อย่าลืมมาบอกผมด้วย แล้วโฆษณาให้ผมด้วยนะ อันนี้ ดาวมันบอก คนอื่นจะได้เชื่อว่าดวงดาวมันมีอิทธิพลบอกเหตุการณ์ล่วงหน้าจริง ก็เนี่ยนะฮะ ซี เก้า คุณถาม ซี เก้า เนี่ย ซี เก้า แน่นอน มีดาวมาสนับสนุนสองดวง ทำอิทธิพลอย่างแรงมาก สุดท้ายเนี่ย มีเรื่องของราหูพฤหัสถึงลัคนามา อืม อยู่ไหนเนี่ย ตัวนี้ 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 ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ นี่คือดาวในดวงของคุณอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เนี่ย ความหมายของมันก็คือเป็นการ ติดต่อที่มีโชค มีโชคจากการติดต่อ แต่จริงๆมันก็คือความหมายของคำว่าโชคดีนั่นเองนะฮะ คุณมีความโชคดีเกิดขึ้นจริงๆดวงนี้ผมเคยดูให้คุณแล้ว แล้วผมไปดูตั้งสถานที่เกิดให้คุณผิด คือผมไปตั้งสถานที่เกิดให้คุณที่จังหวัดสุพรรณ แล้วผมก็เลยไปอธิบายมันก็มีดาวนี้เหมือนกันแต่ว่ามันระยะเวลามันมันห่างคาดเคลื่อนกันเพราะกรุงเทพกับสุพรรณมันห่างกันอยู่ ดังนั้นก็เลยทำให้ผมทายผิด ไปเป็นช่วงเวลาที่มันไม่ตรงนะฮะ พอผมไปตั้งว่าคุณเกิดที่กรุงเทพเนี่ยโรงพยาบาลพระมงกุฎมั้งฮะ ก็ไปเจอคู่นี้ขึ้นมาแล้วก็ไอ้คู่นี้มันระบุเลยว่า มันจะต้องเกิดช่วงกลางปี สองพันสิบสาม และบังเอิญว่าไอ้ราหูพฤหัสมันมาคู่กับ ราหูฮาเดสด้วย ไอ้ราหูฮาเดสเนี่ยมันมาช่วง ห้าเดือนแรกของปีสิบสี่ แต่ถ้าเกิดดูจากตัวพฤหัสตัวเดียวเนี่ยตัวพฤหัสตัวนี้มันมานี่เลยฮะพฤหัสมันมาช่วงกลางปีสองพันสิบสามเลย ดังนั้นก็หมายความว่าในช่วงกลางปีสองพันสิบสามเนี่ยคุณมีโชคก็คือคุณได้เลื่อนขั้นเป็น ซี แปด เพราะไอ้อิทธิพลของราหูพฤหัสเนี่ยแหละซึ่งไอ้ตัวที่ทำให้คุณเกิดเนี่ยก็คือตัวพฤหัส ตัวพฤหัสมันวิ่งมาตามโค้งมันก็ดึงราหูมาด้วยดึงโครงสร้างนี้มาด้วย ก็เลยทำให้คุณได้เลื่อนขั้นเป็น ซี แปด ด้วยอายุน้อยนะฮะ แล้วก็ ส่วนไอ้เหตุการณ์ตรงนี้ก็ไม่เท่าไหร่คุณบอกคุณรับมือไหว คราวนี้ไอ้ตัวนี้จะมาอีกทีเมื่อไหร่ ก็เป็นเรื่องที่ดีอีกเช่นกัน เออ ผมไม่ได้ดู ผมแค่ดูว่า มันมาใช่ไหมแล้วคุยทางไลน์นะฮะ <laughs> ในอนาคตไม่ได้ดูดังนั้นสิ่งที่ผมติดค้างคุณก็คือว่า ดาวที่ผมติดค้างคุณนะฮะ ก็คือตัว พฤหัสเนปจูนถึงสะท้อนราหู ตัวนี้ที่ติดค้าง ตัวนี้ที่ผมติดค้าง แล้วก็ตัวนี้ที่ติดค้างว่ามันจะมาอีกทีเมื่อไหร่เหตุผลที่ผมไม่ดูไอ้ตัวนี้อีกก็เพราะว่าอะไรรู้ป่ะฮะ เพราะมันเพิ่งจะมาหมาดๆเมื่อปีสองปีนี้เอง ดังนั้นมันจะมาอีกทีก็นู่นอ่ะคุณใกล้ๆเกษียณนะฮะผมก็เลยไม่ดูเพราะมันยาวเกินไป ก็เลยยังไม่ดู เพราะว่ามันนาน แล้วคุณจะเชื่อผมได้ก็ต่อเมื่ออะไรฮะ เมื่อคุณจะได้เป็น ซี เก้า ในช่วงนี้คุณจะเชื่อผมแล้วเมื่อคุณเชื่อผม แล้วค่อยมาดูกันว่าไอ้ตัวนี้จะมาอีกทีเมื่อไหร่เพราะว่ามันจะมาตอนที่คุณเริ่มหง่อมและเริ่มแก่แล้วนะฮะ เอ่อสำหรับ ในปีนี้ดวงของคุณก็ยังไม่มีอะไรที่มันน่าสนใจตื่นเต้นนะครับเพราะดาวเด่นๆเนี่ยมันพูดออกไปหมดแล้วในในหน้าเนี้ยนะฮะ ดังนั้นถ้าเกิดถามผมว่าในปีนี้เป็นยังไงบ้างอืมดาวเรื่องความรักของคุณไม่มีเลยนะฮะถามเรื่องความรักที่ไม่มีเลย ปีนี้ก็ยังปกติ เรื่องชีวิตปกติทั่วไปอยู่ไม่ได้มีอะไรมาโดดเด่นมาก ปีสองพันสิบหก ก็ไม่โดดเด่นนะฮะพอมาปีสองพันสิบเจ็ดโดดเด่นตุ้มขึ้นมาเลยเด่นขึ้นมาชัดเจนเลยดังนั้นช่วงสองปีนี้ก็สร้างผลงานสะสมผลงานสร้างความดี สร้างชื่อเสียงขึ้นมานะฮะสองปีเนี่ย สิ่งที่ทำอยู่เนี่ยผลงานความสามารถของคุณเนี่ยมันจะมาแสดงให้คุณได้เป็น ซี เก้า ช่วงปลายปีสองพันสิบเจ็ดถึงกลางปีสองพันสิบแปดนะครับ